สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องรถมือสองชุมแพกันอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้ผมจะพา FC ที่หน้าตาดีทุกท่านมาพบกับ Vigo Champ 2.5E ปี 2013 ซึ่งรถคันนี้มาในตัวถังของรถกระบะ 4 ประตูไม่ยกสูงนะครับ สีบรอนซ์เงิน เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ดีเซล common rail 2,500 cc VN Turbo 144 แรงม้า มาพร้อมกับเกียร์ธรรมดา 5 สปีด ปีที่จดทะเบียนก็คือพุทธศักราช 2556 เลขไมล์ก็เพียงแค่ประมาณ 101,000 นะครับ สำหรับผู้ที่ต้องการรุ่นนี้นะครับกำเงินมาเพียง 10,000 กับอีก 999 บาท เราดูแลให้ 3 เดือน จดทะเบียน พรบภาษีจะดูแลให้นะครับ ต้องการชมรถหรือทดลองขับ มาที่อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น ก่อนจะออกมาอย่าลืมโทรนัดหมายเซลล์จืดก่อนนะครับ 084-516-4583 ID Line niwat-kk เดี๋ยวเซลล์จืดจะอยู่ดูแลชงกาแฟหอมๆไว้รอ ขอเท้าความกันก่อนสำหรับวัยรุ่นยุค 90 เนี่ยจะรู้จักกันดีกับ Vigo Champ นะ เพราะว่าเขาเป็นแชมป์ยอดขายอันดับหนึ่งถึง 10 กว่าปี เอาชนะคู่แข่งอย่าง Isuzu D-Max ได้อย่างเบ็ดเสร็จ ซึ่งจุดเด่นของ Vigo Champ จริงๆของเขาก็คือความหรูหรา ความสวย ความสปอร์ต ทนทาน ซ่อมง่าย อะไหล่หาง่าย มีความกว้างขวางระดับหนึ่ง และที่สำคัญเขามาพร้อมกับความแรงถึง 144 แรงม้า สำหรับหลายคนก็อาจจะมองว่า 144 แรงม้าเนี่ยมันไม่ได้สูงอะไรเลย เพราะว่าทุกวันนี้มันปาเข้าไปตั้ง 200 แรงม้าขึ้นไปแล้วสำหรับเครื่องยนต์ดีเซล แต่สำหรับเทคโนโลยีเมื่อ 10 กว่าปีที่แล้วเนี่ย การทำให้รถเครื่องยนต์ดีเซลมีแรงม้าสูงถึง 144 แรงม้าเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ฮือฮามาก ด้วยเทคโนโลยี common rail ที่ยังใหม่ๆอยู่ในช่วงนั้น ยิ่งทำงานคู่กันกับเทอร์โบแปรผันแบบ VN Turbo ที่ให้แรงบิดดีตั้งแต่ออกตัวยันเร่งแซง จึงทำให้ Vigo Champ เนี่ยเป็นแชมป์มาได้อย่างยาวนาน Vigo Champ มาพร้อมกับไฟหน้าแบบ Multi Reflector ขนาดใหญ่ พร้อมไฟตัดหมอกขนาดมหึมา เป็นอุปกรณ์มาตรฐานสำหรับรุ่นนี้ก็จะมาพร้อมกับสีบรอนซ์เงินนะครับ กระจังหน้าเป็นแบบโครเมียม มาพร้อมกับเอกลักษณ์เฉพาะของ Vigo Champ ก็คือมีช่องสกู๊ปดักลม เจ้าสกู๊ปหรือจมูกตรงนี้ก็คือ Intercooler ไอดีที่ผ่าน VN Turbo มาจะมีความร้อนที่สูงมาก ก่อนที่มันจะถูกป้อนเข้าสู่ห้องเผาไหม้ จะถูกระบายความร้อนด้วย Intercooler ตรงนี้ก่อน ช่วยให้ Vigo Champ ตัวนี้มีอัตราเร่งที่ดี กินน้ำมันต่ำ และคายไอเสียน้อย สมรรถนะโดยรวมจึงดีขึ้นอย่างชัดเจน Vigo Champ คันนี้มาพร้อมกับยางขนาด 215/65 R16C ล้อแม็กซ์แท้จากโรงงานขนาด 16 นิ้ว ซึ่งเราก็รู้ดีกันนะครับว่าของแท้จากโรงงานเนี่ยมันอึดถึกทน ดุ้งยาก แตกยาก และขนาด 16 นิ้วเนี่ยหายางใส่ง่าย ราคาก็ไม่แพง กระจกมองข้างเป็นแบบโครเมียม สามารถปรับด้วยไฟฟ้าได้ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง รถคันนี้ก็ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยเลยนะ FC เจ้าของรถเดิมก็ดูแลรักษาค่อนข้างดีเลยแหละ ไมล์ประมาณ110,000เนี่ยใช้งานกันอย่างยาวๆเลย ยิ่งวีโก้แชมป์เนี่ยเป็นรถตลาด ซื้อง่ายขายคล่อง เอาไปขับปี 2 ปีเผลอๆกลับมาขายได้ราคาเดิมอีก อะไหล่ก็หาง่าย ซ่อมที่ไหนก็ซ่อมได้ ช่างตามแถวชนบทเนี่ยสนิทกันดี นี่คือข้อดีของการซื้อรถตลาด ยิ่งสีบรอนซ์เนี่ยนะ เปื้อนยาก รักษาง่าย เป็นสีของคนมีฐานะ ซื้อแล้วมีเงิน ซื้อแล้วมีทอง รุ่นนี้มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 และมือเปิดฝาท้ายแบบ One Touch แน่นอนเรามีกระบะ liner มาให้เลย เป็นของ Aeroglass อย่างดี สำหรับผู้ที่ชื่นชอบรถคันนี้นะครับ ต้องรีบแล้วแหละ เพราะว่ารถดีๆแบบนี้สวยๆแบบนี้มันมีคันเดียว จอดไม่นานเดี๋ยวก็ออกไปแล้วครับ แต่แน่นอนครับ ใครที่สนใจจริงๆ ก็โทรมาหาเซลล์จืดก่อนก็ได้ 084-516-4583 ID Line niwat-kk ถึงไม่ทันคันนี้เราก็มีคันใหม่สำรอง เพราะเรามีรถในสต็อกอยู่นับร้อยคัน แต่ก็ยังว่าแหละ เราเห็นรีวิวคันนี้เราก็อยากได้คันนี้ถูกต้องไหมครับ กำเงินมา 11,000 บาทมีทอน ช่วยเรื่องเอกสารจนกว่าสัญญาจะผ่านนะครับ ไม่ต้องกังวล
อย่าลืมกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปด้วยนะครับ
ก่อนที่เราจะมารับชมภายในกัน ผมขอฝากคลิปดีๆทั้งหมด 5 คลิป เช่น อยากเทิร์นรถ ผ่อนยังไม่หมดก็เทิร์นได้ หรือรีวิวรถดีๆใหม่ๆ แต่ที่ลิงก์ข้างบนเราจะมี list วิดีโอเรียงกันอยู่ข้างล่าง ชมคลิปนี้ให้จบก่อน แล้วค่อยย้อนกลับมาเลือกดูภายหลังได้นะครับ สำหรับภายในก็จะเป็นแบบ two tone เป็นสีครีมตัดกับสีเทา แน่นอนครับ รุ่นนี้เป็นกระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บาน กระจกมองข้างก็สามารถปรับและพับเก็บด้วยไฟฟ้าได้ มีช่องวางแก้วน้ำรักษาความเย็น ซื้อเครื่องดื่มเย็นๆมาวางไว้ตรงนี้ เย็นตลอดการเดินทาง ขนาดเอากาแฟร้อนมาวางไว้ตรงนี้ ยังกลายเป็นกาแฟเย็นเฉยเลย สำหรับพวงมาลัยก็เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของทาง Toyota หน้าจอเป็นแบบเรืองแสงออปติตรอนนะครับ เครื่องเสียงก็เป็นแบบ CD ซึ่งหลายคนซื้อไปก็นำไปเปลี่ยนเครื่องเสียง เดี๋ยวนี้ไม่แพง ราคาเริ่มต้นที่ประมาณ 3,000 ขึ้นไปแค่นั้นเอง ได้ระบบสัมผัสอย่างดี เชื่อมต่อได้หมดเลยทั้ง Android Auto Apple CarPlay Bluetooth USB ในส่วนของเบาะรุ่นนี้นะครับเป็นเกรด E จะเป็นเบาะกำมะหยี่ แต่เนื่องจากเจ้าของเดิมเขาก็รักษาไว้ค่อนข้างดีเลยแหละ มีการนำเบาะหนังเนี่ยมาสวมทับ หากเราซื้อไปแล้วเราไม่พอใจเราก็ถอดทิ้งได้ เพราะว่าใต้เบาะหนังนี้ก็ยังเป็นเบาะกำมะหยี่เหมือนเดิม เป็นของแท้มาจากโรงงานเลย อยากได้เบาะหนังตัดเย็บดีๆเข้ารูป เลือกสีหนังได้เลือกตะเข็บได้ก็ปรึกษาเซลล์จืดได้นะครับ ทั้งรถใหม่และรถเก่าเซลล์จืดมีราคาพนักงานให้ มาชมเบาะหลังกันบ้างสิเป็นยังไงบ้าง เบาะหนังก็จะเป็นสีครีม เอกลักษณ์เฉพาะของทางโตโยต้าเขานั่นแหละ ซึ่งสีครีมเนี่ยมันจะให้ความหรูหรา ความโอ่อ่า ความกว้างขวาง มันจะดูโปร่งๆโล่งๆนะครับ และแน่นอนมันให้ความหรูหราเหมือนรถประจำตัวท่านประธาน ท่านประธานขับเองอะไรเงี้ยนะครับ นั่งแล้วมันดูภูมิฐาน ซื้อรถคันนี้ไปเก็บงานนิดๆหน่อยๆก็สามารถขับได้ยาวๆกันเลยทีเดียว อย่าลืมนะครับ หากอยากชมรถทดลองขับ โทรมาหาเซลล์จืดก่อนได้ เซลล์จืดจะอยู่ดูแลชงกาแฟหอมๆไว้รอนะครับ FC ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิป พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ